สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บอย พีซเมคเกอร์เดือดจัดลั่นข้อความถึงคนที่โยนเงินใส่หน้าโจอี้ จากกรณีโจอี้ ภูวศิษฐ์ถูกลูกค้าปาเงินใส่หน้าท่ามกลางแฟนเพลงและโลกออนไลน์เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างมากมายล่าสุดบอยอนุวัฒน์หรือบอย พีซเมคเกอร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าผมนับถือจิตใจของน้องโจอี้มากๆเลยนะครับใจเย็นมากๆการควบคุมสติดีมากจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าดีมากๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องและสิ่งที่น้องถูกกระทำผมถือว่าเป็นการกระทำที่ต่ำช้ามากคิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองจะเป็นยังไงแต่มั่นใจว่าคงไม่ได้มีภาพแบบน้องโจอี้แน่ๆอยากฝากถึงคนที่มาดูคอนเสิร์ตแล้วกำเงินมาให้นักร้องหน้าเวทีนะครับไม่ใช่ว่าคุณถือเงินมาแล้วจะทำอะไรพวกเราหรือให้เราทำอะไรก็ได้ทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวเองของมันทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเราทำงานมอบความสุขจริงอยู่เราได้ค่าจ้างเป็นเงินแต่เราไม่ใช่ทาสของคุณที่จะสั่งให้เราทำอะไรตามใจหรือต้องยอมรับในการถูกกระทำถูกเหยียดหยามหมิ่นเกียรติศักดิ์ศรีไปซะทุกอย่างนะครับอย่าเอาตัวเงินมาตัดสินคุณค่าของคนกรุณาเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยครับพอเราน่ารักกับคุณคุณก็มองว่าเราง่ายจะทำอะไรก็ได้พอพวกเรามีกฎระเบียบห้ามโน่นห้ามนี่คุณก็หาว่าพวกเราเยอะเรื่องมากอยากให้เข้าใจพวกเราด้วยครับอย่างไรก็ตามผมขอขอบคุณผู้ที่มอบเงินให้กับนักร้องที่คุณชื่นชอบเมื่อคุณพอใจพวกเขาด้วยท่าทีที่นอบน้อมสุภาพอ่อนโยนครับคุณคือผู้มีหัวใจที่งดงามและให้เกียรติผู้อื่นเป็นอย่างสูงครับโชคดีของคุณที่นักร้องตรงหน้าคุณเขาเป็นคนน่ารักใจเย็นมีสติครับขอจงอย่าใช้ประโยชน์จากความน่ารักของเขากลับไปทำร้ายหัวใจของเขาเลยครับและขออย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ